สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่พระบรมมหาราชวังที่วัดพระแก้วนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศวันที่ 3 มกราคมช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งบรรยากาศภายในจุดนี้เรียกได้ว่าแตกตั้งแต่ต้นปีเลยครับวันนักท่องเที่ยวนี่เยอะอย่างมากเลยนะ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศภายในจุดนี้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าดูสวยงามอย่างมากเลยครับ ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา จุดนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของท่าเรือท่าช้าง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดระฆัง ท่าเรือจุดนี้ก็จะมีศาลาพักคอย2หลังนะครับ หลังด้านหน้าใกล้ๆจุดนี้ก็จะเป็นศาลาพักคอยสำหรับคนใช้บริการเรือด่วนเจ้าพระยา และก็พวกเรือนำเที่ยว ส่วนถัดไปที่เห็นเป็นอีกหนึ่งหลังไกลๆ จุดนั้นเองก็จะเป็นศาลาพักคอยของคนใช้บริการเรือข้ามฟาก ข้ามมาที่ฝั่งของโรงพยาบาลศิริราชครับเวลาที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้ก็ประมาณ 14:30 น.อากาศก็ร้อนอย่างมากเลยครับ ส่วนจากจุดนี้ถัดขึ้นไปไม่ไกลสักเท่าไหร่ ก็จะพบกับพระบรมมหาราชวังในจุดนี้นะครับ เนื่องจากช่วงเวลาที่ถ่ายคลิปอยู่ อากาศก็ร้อนอย่างมาก ทำให้ภาพบางช่วงก็จะดูกระตุกกระตุกไปบ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ การจราจรด้านหน้าจุดนี้ก็ถือว่าติดขัดระดับหนึ่งเลยครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ แต่ในจุดนี้ก็จะมีอุโมงค์ทางลอดนะครับ ไปโผล่บริเวณฝั่งตรงข้ามได้เลยครับ โดยในจุดนี้จะมีทั้งหมด 3 อุโมงค์นะครับ ก็คืออุโมงค์ทางลอดถนนมหาราชจุดนี้ ถัดไปก็จะมีอุโมงค์ที่อยู่บริเวณของที่ทำการไปรษณีย์ไทยสาขาหน้าพระลาน และถัดไปอีกบริเวณของตรงสนามหลวง ก็จะมีอีกหนึ่งอุโมงค์ที่อยู่ในจุดนั้นครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประตูวิมานเทเวศแล้วครับ จุดนี้จะเป็นทางออกนะครับ ก็คือภายในเส้นสีเหลืองที่ผมขีดเอาไว้ จุดนี้จะเป็นทางออก ส่วนทางเข้าก็คือภายในวงกลมสีแดง จุดนั้นก็จะเป็นประตูมณีนพรัตน์ครับ บรรยากาศด้านนอกในจุดนี้ แอดเองก็จะไปค่อนข้างที่จะรวดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ากลัวจะเข้าด้านในไม่ทันครับ ด้านหน้าด้านใต้ถนนในจุดนี้ก็จะมีอุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุดอยู่นะครับ โดยจุดนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ที่อยู่ระหว่างจุดตัดระหว่างถนนหน้าพระธาตุกับถนนหน้าพระลาน ระยะทางอยู่ที่ 96 เมตร ความลึกจะอยู่ที่ 6.6 เมตร โดยเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุดในจุดนี้ และสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึงวันละ 35,000 คนเลยครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในประตูมณีนพรัตน์แล้วครับ จากจุดนี้เดินตรงถัดขึ้นไปก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วแล้วครับ โดยจุดนี้จะมีทั้งห้องจำหน่ายตั๋ว และก็มีตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติให้บริการเช่นกันครับ ส่วนแอดเองเป็นคนไทยก็จะเข้าไปชมความสวยงามได้ฟรีเลยนะครับ เพียงแค่นำบัตรประชาชนมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ ก็สามารถเข้ามาชมความสวยงามที่ด้านในได้เลยครับ ส่วนถ้าเป็นชาวต่างชาติจะมีค่าเข้าชมคนละ 500 บาทครับ โดยที่นี่นะครับจะเปิดให้บริการทุกวันนะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ครับ สำหรับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่ทั่วไปเรียกกันว่า Wat Phra Kaew เป็นวัดภายในพระบรมมหาราชวัง ลักษณะเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญในพระราชวังโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยในปัจจุบันอยู่ภายในการดูแลของสำนักพระราชวัง ผ่านสำนักงานวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่เปลี่ยนชื่อมาจากสำนักงานพระคลังข้างที่ หลังจากโอนกิจการที่เกี่ยวกับทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไปยังสำนักงานพระคลังข้างที่แล้ว โดยการท่องเที่ยววัดพระศรีรัตนศาสดาราม รวมถึงพระบรมมหาราชวัง ได้เริ่มขึ้นราวปีพ.ศ. 2463 ในช่วงปลายสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยแผนกโฆษณากรมการรถไฟหลวง เป็นเจ้าหน้าที่นำท่องเที่ยวเข้าชมสถานที่ อันเนื่องมาจากนักท่องเที่ยวเดินทางมาโดยรถไฟ ซึ่งเจ้าหน้าที่เป็นผู้ขออนุญาตกระทรวงวัง โดยยังไม่ได้เก็บค่าธรรมเนียมเข้าชม จนถึงปีพ.ศ. 2501 สำนักพระราชวังได้กำหนดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมสัปดาห์ละ 2 วัน ก็คือวันจันทร์และวันพฤหัสบดี แต่เนื่องจากสถานที่อยู่ในระหว่างการบูรณะซ่อมแซม จึงกำหนดให้นักท่องเที่ยวถ่ายได้เฉพาะอาคารที่ไม่ได้อยู่ในระหว่างการบูรณะซ่อมแซม ส่วนพระอุโบสถห้ามถ่ายภาพ นอกจากได้รับพระบรมราชานุญาต เพราะถือเป็นสถานที่ควรเคารพ จึงควรมีเจ้าหน้าที่ควบคุมการถ่ายภาพ และต่อมากรมโฆษณาการเลิกหน้าที่นำนักท่องเที่ยว โดยนับแต่ปีพ.ศ. 2502 สำนักพระราชวังรับหน้าที่ได้มารับหน้าที่นี้แทน นับตั้งแต่เดือนเมษายน 2520 โดยเปิดให้เข้าชมทุกวัน สถิตินักท่องเที่ยวเข้าชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เริ่มบันทึกนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 โดยในปีนั้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ 94,759 คน และถัดมาอีก 30 ปี ก็คือปีพ.ศ. 2556 มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ 4,671,567 คนครับ เรียกได้ว่าดูแตกต่างกันมากเลยนะครับ จาก 94,000 กว่าคนมาถึง 4,600,000 คนเลยครับ ช่วงที่ผมยืนถ่ายคลิปอยู่ ไม่ว่าจะมองไปทางมุมไหน ก็ถือว่าแน่นไปทุกๆมุมเลยครับ นักท่องเที่ยวนี่เยอะอย่างมากเลยนะ โดยในช่วงปีที่แล้วนะครับ 2568 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้าไทยอยู่ที่ 32,974,321 คน โดยจำนวนนักท่องเที่ยว 10 อันดับแรกนะครับ อันดับ 10 จากสิงคโปร์ 967,341 คน ถัดมาอันดับที่ 9 ครับ จากไต้หวัน 987,633 คน อันดับที่ 8 นะครับ จากสหรัฐอเมริกา 181,929 คน อันดับ 7 ครับ จากสหราชอาณาจักร 183,162 คน อันดับที่ 6 ครับ จากญี่ปุ่น 191,227 คน อันดับที่ 5 ครับจากเกาหลีใต้ 1,555,227 คน อันดับที่ 4 ครับจากรัสเซีย 1,898,837 คน อันดับ 3 ครับจากอินเดีย 2,487,319 คน อันดับ 2 ครับจากประเทศจีน 4,473,992 คน และอันดับ 1 ครับจากมาเลเซีย 4,520,856 คนครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากทางกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับ ยังไงก็รอลุ้นรอชมกันนะครับ ว่าภายในปีนี้ 2569 จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาประเทศไทยกี่ล้านคน สำหรับท่านใดต้องการจะเข้ามาชมความสวยงามของที่นี่ก็มาได้ทุกวันนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะมีค่าเข้าชมคนละ 500 บาท เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15:30 น.ส่วนเวลาเข้าชมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.ครับ ถ้าเป็นคนไทยก็เข้าชมได้ฟรีนะครับ แต่ก็ต้องนำบัตรประชาชนมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ